โอเคมาส่งครับ เอฟ ซี Google Google ค่ะวันนี้เขาขามาเจอกันเที่ยงวันค่ะเนาะ เรามีหมอปลาได้เรียกอันเขาขามาด้วยกันเนาะเขาขาดีจังเงินมาด้วยค่ะเนาะ โอเคอ่ะ เนี่ยเขาขามีหมอปลาได้เรียกอันนึง มันมีที่ ที่ระบายน้ำมันกูกูปลาตายนะเนาะเขาขาดีจังเลย เขาขามาด้วยค่ะเนาะ ก่อนเขามาด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มันเขาค่ะนะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะวันนี้ก็ผมมีหมอปลา เล็กๆน้อยนึงนะฮะเรื่องปลาทองนะฮะพอดีมันไม่มีที่ระบายอากาศเลยนะฮะ กูปลาตายแล้วยังไงก็มาดูกันนะครับ อย่าลืม
Okay.
กดไลค์กดแชร์ผมนะครับ นี่นะครับ อ๋อครับกำลังก็เข้ามาด้วยเครื่องค่ะเนาะ เครื่องก็หนึ่งสายไฟเนาะสองก็คือโหตีเสียบไฟค่ะเนาะ สามก็คือทอตัวนี้ค่ะเนาะ ในทอเก่าๆครับต้อง ต้องกับซื้อค่ะเนาะเอาอันนี้ใกล้ๆตัวค่ะเนาะ ก็ อันนี้ข้ามไปเลยต่อ <laughs> เพราะพี่น้องเขามีอันเตรียมชุดเอาก็ยาวค่ะเนาะนั่นไข่ข้องในข้ามไปเลยต่อก็ใครมา ต่อเนี่ย มีค้อนเนี่ยมีขวดเท อ่าเนี่ยก็มีไม้สามปอดค่ะเนาะไม้ อ๋อล้านล่ามค่ะเนาะยาวก็ก็ก็อยู่ที่พี่น้องคนเรือค่ะล่ามค่ะนะค่ะมีไม้สามปอด ค่ะมีน็อตสี่ตัว เพราะพี่น้องเขามีมีเรื่องหน้าตาปูก็ไล่ เอาค้อนในต่อยค่ะเนาะ แต่ข้าวเดียวตัวนี้ยิงค่ะนะ ตัวนี้ค่ะเอาสิจริงเขาอย่าไปลืมค่ะเนาะนี่ต้องมีโหนี่ค่ะนะ นี่ฮะ นี่ตัวที่ระบายอากาศน้ำของเขาค่ะเนาะตัวนี้ค่ะเนาะ เก่าเก่าค่ะนะถึงร้อยค่ะนะหึงหนาววะนะ อ่าหึงหนาววะ อ่าข้าเดี๋ยวมาให้ซื้อก็ด้วยค่ะเนาะ มันมีสองหูหรือว่ามีหลายหูก็แล้วแต่พี่น้องเขามีค่ะเนาะแต่ข้าได้มีอันไหนฮะ <laughs> มีเก่าๆนะในค่ะนี่เก่าเฮียงไหนวะ อ่าเขาได้มาเฮ็ดดีเอ่อ ดี เอ่อเอาน้ำออกไปในหม้อปลา เฮ็ดให้ปลาอะไรมี ที่ถ้วยลมหายใจ นะครับเอาการมาตุ้ยค่ะนะอย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์ไปค่ะเนาะ อ๋อ ไปยาวก็ที่เป็นจังไหนค่ะเนาะ เขาเฮ็ดเป็นจังไหน นั่นคือเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ เอาไปตุ้ยฮะเฮ็ดจังก็ตุ้ยปรุงจามไหมฮะเนาะนี่ฮะนะ เขาได้ใจตัวนี้ยิงฮะเนาะตัวพี่น้องก็มีเรื่องน้าก็จะข้อในทูบเอาแต่เขาได้ใจตัวนี้ยิงเอา นี่ครับมาตุ้ยฮะ ในเฮ็ดยาวฮะเนาะนะฮะ ในค่ะเนาะพอยาวก็เขาคำมาปัด เขาคำมาถือให้ให้เองนะเนาะให้เหมือนเจ้ง ปากก๊อกน้ำกันเนาะให้เองนะอย่าไปให้ซื้อนะให้ใจใจนะนะให้ใจใจนะเนาะ พอยาวก็นะครับคำมาจี้ ในพี่น้องเขาตุ้ยดีค่ะนะอันนี้คาจี้ค่ะนะ เนี่ยคาจี้ปองนะคามีดในจี้มั้ง <laughs> มันก็มีดคำในไถ่จ้องเนาะ อุปกรณ์เสริมเพิ่มมาทางอัน <laughs> อันนี้นะ นี่ค่ะเก็บมาอันเก่าๆเนี่ย นี่ค่ะเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องเขาตุ้ยดีค่ะนะตุ้ยดีค่ะนะ ในข้าวจี้ขนาดนี้ ในจี้ป่องให้เอาสายมาโตนะฮะ นี่ตุ้ยขนาดตุ้ยดีค่ะเนาะอ๋อค่ะ นี่ค่ะที่เขาเฮ็ดให้น้ำโพดออกมาในเบียนในค่ะเนาะเพราะมีอะไรได้ยาวเขาว่า เดี๋ยวไปตุ้ยค่ะนะ เอาค่ะข้างในก็ขามาโตกันเยาใช่ไหมค่ะเนาะในตุ้ยในค่ะเนาะ ใน เอาค่ะมีอันติดกันไหนเอาค่ะเอาเชือกเลี้ยงมัดเอา ในค่ะเนาะโทเดียวคำกันเนี่ย ในค่ะที่คำมาปาดมาไงในค่ะในมีในนะนี่ ในโหค่ะเนาะ พี่น้องเขาตุ้ยดีค่ะ ในค่ะเนาะ เพราะว่าตุ้ยมันตั้นก็ขึ้นกึด วิดีโอให้ค่อยๆตุ้ยค่ะเนาะนะครับนำที่ออกมากันในค่ะเนาะ ในครับไม่ดีค่ะมาเตียบมาไงค่ะเนาะ นี่ฮะ อ๋อตุ้ยตามในค่ะเนาะ อันนี้เป็นโหค่ะโหที่ข่าวว่ามันไกลนะ โอเคเอามาตุ้ยฮะ กำในก็เขาคาเขาเอาลงในหม้อเรียบร้อยครับพี่น้องเนาะ เอามาตุ้ยหางตุ้ยตามมาเป็นไงคะเนี่ย ไล่ต่อของมันเรื่องคาเฮ็ดมันไกลค่ะเนาะ นี่ครับเขาจึกมาเลยเนี่ยสองหันขนาดมีแนะนำขนาด นี่ค่ะเนาะ นี่ฮะ นี่ครับ ดูดีค่ะเนาะ นี่ครับ นี่ครับที่เสียบไพ่ นี่เนาะ อ๋อ เขาข้าก็ไม่ยามเฮ็ดบ่คะเนี่ยเฮ็ด ปอนตั้งสุดกันเนาะ มันผิดมันถูกความเบียงครับพี่น้องครับลองด้วยค่ะเนาะ นี่ครับ ที่เก็บโหงค่ะเนาะเขาไว้ไหน ที่เก็บโหงเขาไว้ไหน นี่ก็คาโหลเรียกมาเสริมในค่ะโหลกันน้ำผลนะครับอย่าไปน้ำผลเตอะ เขาขามาตุ้ยค่ะเนาะที่ไล่มันไล่ก็วานทางตั้มกันนะเขาขาเปิดไพ่กันนะไพ่ไปไล่เปิดกันนะ อ๋อค่ะ ก็นั่นนะเปิดไฟมาครับ ในถอมได้เสียงนะนะ ในไพ่เขาเปิดมาครับอ่ะ อ๋อในปลักไฟโตเนี่ยเนาะ ในเป็นโหงอ่ะ นะฮะ นั่นสายมาตั้งได้แล้วนะหันสายขนาด เขาข้ามในตัดต่อฮะนี่ นี่ฮะ <laughs> อะไรอิน เครื่องมันบ่แห้งครับพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องเขามีเครื่องมันแห้งอ่ะของคานั่นก็ซ้ำดีค่ะเนาะอันคานี่ มันเก่าเขารู้เครื่องมันบ่แห้งก็ไหลข้างใน เพราะพี่น้องเขามีเครื่องแห้งอ่ะคานี่ก็ดีอันคานี่ซื้อมันถึงร้อยข้างใน เครื่องโหเลยนะมันหึงไหนว่าเอาโหหลายปีอยู่นะ เพราะพี่น้องเขาซื้อก็ ให้เครื่องมันแห้งอ่ะคานี่ก็มันก็ตีแห้งอ่ะนะครับเนาะน้ำเนาะ อันนี้เครื่องมันบ่แห้งมันก็ไหลข้างในฮะ อ๋อใครอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมันค่ะเนาะ อ๋อสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ผมก็มาลอง อ่า ปั๊มน้ำปลาทองนะฮะหม้อเล็กๆนะฮะ อ่าพอดีโห โห ออกซิเจนของผมนี่มันไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะฮะถ้าท่านผู้ชมไปซื้อก็ให้มันแรงกว่านี้นะฮะมันก็จะได้แรงกว่านี้นะฮะ ตามคลิปตามที่ผมลงไปเมื่อกี้นะฮะ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะพี่น้องนะอันนี้ถ่ายสดวันแรกนะฮะ นะฮะ นะครับมันก็อะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมใจมาเมื่อแล้วนะ ถ้าพี่น้องเขาไปซื้อก็ให้มันแรงกว่าผมนี่นะราคาร้อยกว่าบาทหรือว่าสองร้อยก็อาจจะแฮปปี้นะอันนี้มันไม่ถึงร้อยนะพี่น้องเลย อันนี้ผมใจมาเมื่อแล้วนะฮะเป็นปีสองปีสามปีแล้วผมใจมาเนี่ยมันเก่าแล้วอ่ะ เสียงมันได้ดังพี่น้องเขายินเนี่ยเสียงมันดังมากเลย นะครับในแค่นี้นะฮะ โอเคนะฮะเอาครับพี่น้องข้างนอก นี่ฮะ นี่ฮะ อ๋อนี่ฮะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เป็นกำลังใจเขาค่ะเนาะอ๋อครับมาสูงครับวันนี้ก็จบคลิปข้างในกันพี่น้องเนาะ อ๋อครับมาสูงครับ